ค่ะบุรีรัมย์เพิ่นมีเขตเลือกตั้งอยู่10เขตนะคะคุณผู้ชมเพิ่นมีการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนจังใดเชิญชวนให้พี่น้องไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงในการเลือกตั้งจังใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 โดยกำหนดให้มีการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งในวันที่ 3-7 เมษายน 2566 จังหวัดบุรีรัมย์กำหนดให้หอประชุมศาลากลางจังหวัดเป็นสถานที่รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง 10 เขตมีผู้สมัครตัวแทนของแต่ละพรรคการเมืองพร้อมกองเชียร์และผู้ติดตามเดินทางมาสมัครจำนวนมากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทั้ง 10 เขตได้ประชุมชี้แจงผู้สมัครเพื่อตกลงลำดับหากตกลงกันได้ให้ยื่นใบสมัครตามที่ตกลงกันหากตกลงกันไม่ได้ให้ใช้วิธีการจับสลากลำดับหมายเลขผู้สมัครของแต่ละเขตโดยมีนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ตรวจการเลือกตั้งตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการร่วมสังเกตการและอำนวยความสะดวกให้การรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เชิญชวนประชาชนชาวบุรีรัมย์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด
วันนี้เนี่ย ก็เป็นการแข่งขันกันในระบบประชาธิปไตยซึ่งผู้สมัครในแต่ละเขตก็รู้จักมักคุ้นกันทั้งนั้นงั้นในส่วนนี้นะครับก็ได้ นำเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ดูนะครับว่าท่านก็เลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบนะครับในการออกเสียงในครั้งนี้ก็อยากให้ทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ เชิญชวนกันออกมาใช้สิทธิ์ให้เป็นจำนวนมากครับ
นับเป็นโอกาสสำคัญอีกครั้งที่อำนาจการตัดสินใจทางการเมืองอยู่ในมือของประชาชน 14 พฤษภาคมนี้เชิญชวนชาวบุรีรัมย์แสดงพลังออกมาใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยเลือกคนดีเข้าสภามาบริหารบ้านเมือง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์รายงาน